สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ลุงเสือทำอะไร ตามไปดูลุงเสือก้มๆเงยๆทำอะไรครับ โอ้โห นะครับ ลุงเสือจะสูบปลาเหรอครับ นะครับ บักบักบักมาอีกแล้วนะครับนี่ อ๋อจะสูบน้ำเอาน้ำไปใส่นา เอาน้ำไปใส่ก้านะครับ อ๋อต้องตักน้ำใส่นะครับกรอกน้ำ เครื่องนี้แหละครับ เอฟ ซี ที่ลุงพลยันตกคลอง นี่แหละครับมันเป็นแบบนี้แหละลุงถึงบอกว่าดันมันตกคลองไปเลยว่าสั้น นี่ครับ ลุงเสือก็แก้ไขเรียบร้อยนะตอนนี้กำลังจะสูบน้ำ เอาไปใส่นา เอาไปใส่ก้านะครับ
บ่ได้ซื้อเกลือน้องมาใส่
เหรอ
เครื่องไหม
อืม
มันเอายางหัดซื่อๆนั่น
เขาคือบ่เร่งเครื่องมันบ่ออกบ่
ฮะ
นี่บ่มองเร่งเครื่องมันน่ะ สีเท่านี่บ่ อ๋อตัวนี้เร่งเครื่องขึ้นบ่
แม่ แม่
มันคือบ่ขึ้น คือบ่ขึ้น โอ้ดันเข้าหาตัว นี่ครับ ลุงเสือก็ ลองดูน้ำก่อน มันเป็นไงลุงเสือ เราต้องถอดนี้ดูดูน้ำกรอกด้านนี้บ่
ทำไม กรอกทางนี้
โอ้กรอกด้านนี้
มันขาดไปแล้วมันมีหัวสายยางสูบได้
อ๋อสายไอ้ยางในรถมันเปื่อยนะครับเนาะ ยางในรถมันเปื่อย มันใช้งานมานานแล้วนะ เอฟ ซี นี่ครับต้องค่อยๆแกะนะครับ
นี่สายยาง
ลุงเสือก็จะสูบน้ำนะครับไปใส่ที่ นาก้านะครับนาก้า พอดียางในรถมันเปื่อยขาดหมดแล้วนะครับมันก็ ทำให้การทำงานยากขึ้นนะครับมันไม่เป็นเส้นเดียวกัน มันเป็นกระปิดกระปอยนะฮะเป็นทีละคืบสองคืบ เมื่อกี้ผมก็ไปลกก้ามานะฮะ อ่า เดี๋ยวประมาณ ครึ่งต่อครึ่งแหละสิบห้าต้นตายขาดไปห้าต้นนะฮะ ลากขาดเลย นะฮะกลัวมันจะเสียหาย
คือสั่นแล้วเขาใหญ่ครับเป็นนั่นแหละ
อืม
ก็ก็ขอ
นี่ตรงที่เราถอนดินมันแห้งไปหรือเปล่ามันเลยทำให้กล้าขาด ลุงเสือก็จะกรอกน้ำเข้าไปใน ไปลงที่นานะครับลงที่กล้า ให้กล้าได้มีน้ำจะได้ถอนง่ายๆ เมื่อกี้ก็เห็นขั้นตอนของภาษาทำเนาะ แกรวบๆมาแล้วก็จุ่มๆแล้วก็เอาตีนเตะนะครับให้ดินมันออก แล้วคือบ่ขยับเครื่องเขาบ่ได้ปะ อืม มันก็ดิ้นเนาะเวลามันสตาร์ทเครื่องมันก็ดิ้น เนี่ยครับก็ต้องสวมเข้าอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสายยางรัดไว้ไม่ให้น้ำมันออกด้านข้าง
ซื้อเจียวในมาใส่อยู่มัน
อืม
จังง่าย
แม่นเอาแบบเป็นเกลียวในยังไง ขันเขาเลย เครื่องนี้คือสิโดนแล้วเนาะเป็นปีแล้วเนาะลุงเสือเนาะ
จะโดนเลยเด้
เออเครื่องนะครับเครื่องเครื่องสูบน้ำรุ่นเนี้ยมันมันป้าลุงเสือบอกนานแล้วนะเนี่ย น่าจะประมาณสิบสิบปีได้ไหม
กล้วยแดงกล้วยยังเข้ากันเลย
เออตั้งแต่รุ่นควายแดงนู่นนะครับนี่ นะครับเครื่องสูบน้ำควายแดงนะฮะ นานแล้วนะ ไปไหนไปไหนก็เห็นแต่เอาแต่เครื่องตัวนี้ไป มันก็เก่าหมดแล้วนะจุกเติมนงเติมน้ำอะไรมันก็นั่นหมดแล้ว เอฟ ซี ก็ดูแค่ยางในรถสิ ยางในรถมอเตอร์ไซค์อ่ะมันยังเปื่อยเลยนะคือคิดเอาว่ามันใช้งานมานานแค่ไหน นะครับ เวลาเยอะก็เยอะนะยางในรถเนี่ยเวลาไม่มีก็ไม่มีแล้วก็แปลก อืมมันเปื่อยครับดึงแล้วมันก็ขาดอย่างนี้แหละ ครับ ผมก็ไม่ได้ดูเรื่องยางรถให้นะก็วิ่งผ่านร้านมอเตอร์ไซค์อยู่ คือร้านคือวันนั้นนะวิ่งไปหาซื้อกับลุงอยู่นะร้านยางในรถมอเตอร์ไซค์เขาก็คนนั้นก็บอกไม่มีคนนี้ก็บอกไม่มี นะครับ เขาก็ว่าโอ้ถ้ามีบ่ยากเด้อเพิ่นว่านะ เออ ถ้ามีมันบ่ยากเด้อบ่ต้องซื้อแต่ตอนนี้มันบ่มีเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ
ส่วนมากเขาเจ้าลือแล้วเขาเจ้าไปนั่นเนาะ
อืมแม่น
ไปไปอ้อยไฟ
ไปออยไฟได้ มันจะ เดี๋ยวจะว่างๆเข้านะครับไปซื้อให้ลุงเสือมาใช้งานอยู่ วันนี้ก็สั่งข้าวแล้วนะครับสั่งข้าวสั่งข้าว สั่งข้าวสารมาครับมาให้กับชุมชนยูทูบเบอร์ นะครับผมก็ได้สั่งพ่อเขาแล้วเมื่อเช้านี้นะครับสั่งพ่อสอทอแล้ว นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเอา ให้ลุงเสือไปสีมาให้แล้วก็จะจ่ายให้กับลุงเสือเลย นะครับ
บ่นั่นหรอก ที่มันปัน
นะก็
กันกินพอดี
นั่นกันนะครับข้าวมันหมดนะครับ ก็ข้าวเหลือหน่อยนึงวันนั้นปู่ผองก็เอามาให้ นะครับข้าวสาร วันนี้ก็สั่งน้ำมาสามสิบแพ็คนะครับพอดีแม่บอกว่าน้ำจะหมดแล้วเด้อแอดไส้วสันเนาะผมก็เลยบอกอ้าวเอามาสามสิบแพ็คนะครับ สั่งน้ำมาอีกสามสิบแพ็คให้กับ ยูทูบเบอร์ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เขาได้ ช่วยอยู่ดูแลในจุดนั้นจุดนี้นะครับเวลาเราไม่ได้อยู่นะครับก็มีข้าวมีน้ำไว้ให้เขา นะครับเขาจะได้กินอิ่มน้ำสมบูรณ์นะครับเขาจะมีกำลังแรงกายแรงใจกัน นะครับในการทำทุกๆด้านทุกๆสิ่งนะครับ มีเขากินอิ่มน้ำสมบูรณ์เราก็ดีใจ เนี่ยลุงเสือก็มาทำอย่างเงี้ยนะครับ ก็มารัดมา จับตรงนี้อยู่นะครับ มองนี่มันเป็นทางน้ำออกมันเป็นทางน้ำออกทำไมเราต้องพันไอ้นี่ด้วยลุงเสือ
ยานมันหลุดนั่นแหละ
อ๋อเวลามันดันอย่างเงี้ยเหรอ
แม่น
อืม
ยานมันหลุดออกนะ
ครับ ถ้าหัวตรงนี้มันเป็นหัวเกลียวขันเข้ามันก็จะง่ายเนาะ
แม่น
ขันเข้าเกลียวล็อกเลยขันเข้าเกียวแล้วมันก็ไม่ไม่หลุดละ
แม่น
นี่หัวเกลียวยังไม่มีนะ อืม เนี่ยครับวิธีมัดนะครับเนี่ย คือลุงเสือนี่ทำนามาตั้งแต่บ่าวนุยังไม่เกิดเลยนะ นะครับ หลายสิบปีแล้วลุงเสือภาษานะฮะทำนากันมาตลอด อาชีพหลักคืออาชีพทำนาเลย ครับทั้งร้อนทั้งเหนื่อยแต่ก็ต้องทำ นะครับ นี่เห็นไหมครับมัดแล้วมันแน่นเลยนะ กรอกน้ำลงนะครับตอนนี้
ออกบ่บัดนี้
เอาเฮาใส่สวมมันสิบ่โหลดลงอีกบ่
ฮะ
มองหั่นไหมมองที่พ่อเอาออกนะลุงเสือลุงเสือเอาออกมันจะไม่ บีบลงอีกบ่
ดีแล้ว เดี๋ยวจะให้มัน
คอทอแม่เวลาเขาดัดใส่จังซี่นะอ๋อมันปรับได้ นะครับ เนี่ย ครับ ก็เร่งเครื่องช่วยนะครับเร่งเครื่องช่วย
อืม
บล็อกบล็อกแล้ว นี่ครับหลุดแล้ว ถ้าน้ำออกมันจะตึ้มขึ้นมาเลยนะครับ ผมอยู่ทางนี้ดีกว่า ดีกว่านะครับ